สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ Amory Clinic นะคะ เมื่อเวลาอายุเรามากขึ้นนะคะ ปัญหาที่ทุกคนสาวๆทุกคนจะต้องเจอกันก็คือปัญหานี่ค่ะ รอยตีนกาค่ะ แต่วันนี้เนี่ยเราจะทำให้รอยตีนกาเนี่ยมันหายไปอย่างรวดเร็วโดยที่ไม่ต้องเข้าห้องผ่าตัดเลยนะคะ ก็คือการใช้โบท็อกซ์ค่ะ แล้วก็คนที่จะทำให้รอยตีนกานี้หายไปก็คือหมอพัฒน์ค่ะที่ Amory Clinic ค่ะ จำไว้นะคะ นี่รอยตีนกาก่อนทำนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าหลังทำเนี่ยจะเป็นยังไง เดี๋ยวสักครู่เรามาพบกันค่ะ
นะคะ ก็ ไม่ยากนะคะโบท็อก แค่นี้เองเบาๆ เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บเลยค่ะ คุณหมอมือเบามากๆนะคะ
โอเคค่ะ
ต้อง Amory Clinic เท่านั้นนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็สวยแล้ว
นี
นี่นะคะไม่มีอะไรเลยค่ะ
่
ไม่ต้องกลัว ค่ะ นี่ก็อีกข้างนึงนะคะ แค่นี้เองค่ะ ง่ายๆ สบายๆ อยู่เฉยๆก็สวยแล้วค่ะ
นี่หลังจากฉีดนะคะ เมื่อกี้คุณหมอก็ได้ฉีดโบท็อกซ์ไปแล้วนะคะ ใช้เวลาแค่1นาทีทั้งสองข้างนะคะ แล้วเราจะมาดูว่าผลเป็นยังไงนี่ เห็นไหมคะ ยิ้มแล้วมีอยู่ไหมคะ นี่รอยตีนกา หายในพริบตา1นาทีนะคะ จากที่คุณหมอฉีดเมื่อกี้นะคะ เห็นไหมคะว่าโบท็อกซ์เนี่ยช่วยในเรื่องของรอยตีนกาได้เป็นอย่างดีนะคะ ถ้าอยาก ไม่เจ็บตัวนะคะ แล้วก็สวยด้วยภายใน1นาทีนะคะ ตีนกาหายไปแบบนี้ต้องที่ Amory Clinic ค่ะ Amory Clinic สวยในแบบที่คุณต้องการค่ะ แล้วเจอกันนะคะ